ฉันจะจัดการพวกมันให้หมด มันไม่ได้ มันจะเกิดการนองเลือด มันไม่ได้จริงๆ พี่ฟังผมก่อนนะ ฉันจะยึดโลกใบนี้ เฮ้ย ไปหลับฝันดีซะ เฮ้ย โอ้ นั่นไงมาแล้วนะพร้อมหรือยังนะเพื่อนเรา
นั่นใคร
มึงมันสมควรตายไปนานแล้ว แกไม่ควรอยู่บนโลกนี้ด้วยซ้ำ <laughs>
ฮะ ฆ่าเลยเหรอเนี่ย ไม่เอ้ยอะไรวะเนี่ย มันกระหน่ำใส่พวกเราแล้ว บ้าเอ้ย
หุบปากแล้วอยู่นิ่งๆก่อน
อีเกิลอยู่ตรงนั้น แต่เจ้ามารูน่ะหนีไปแล้ว
หนีไปซะ
ฉันเพิ่งจะรู้จักเขา แต่ว่าการเสียสละของเขาเนี่ย มันดีมากเลย
ฉันไม่เคยลืมวันนั้นแม้แต่ครั้งเดียว มันได้พรากครอบครัวของฉันไป อนาคตฉันก็ไม่เหลือ เพราะมัน ฉันจะไม่ปล่อยให้มันหนีไปมีชีวิตใหม่อีกแล้ว ฉันรู้แค่ว่ามันต้องตายด้วยฝีมือของฉันเท่านั้น มันต้องตายด้วยฝีมือของฉันเท่านั้น
ไอ้หมอนี่มันตามกัดฉันไม่เลิก ยังไงก็ตามฉันไม่ยอมให้มันฆ่าฉันได้ง่ายๆหรอกนะ มันมาตามล่าล้างแค้นฉัน มาล้างแค้นให้ครอบครัว มาฆ่าฉัน ทำร้ายฉัน แล้วเราจะได้เห็นดีกัน มารุน เฮ้ นายรู้ไหมนิว เขาน่ะ เป็นคนที่สอนให้ฉันทำหลายๆอย่างเลยนะ เขาสอนให้ฉันทำชุด สอนให้ฉันต่อสู้ สอนให้ฉันไม่กลัวคน สอนให้ฉันรู้จักจัดการกับการแก้ปัญหา สอนให้ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง ได้ จนเป็นทุกวันนี้นะ แล้วผมจะล้างแค้นมันให้เองครับ คุณอีเกิล ผมจะฆ่ามัน ผมจะฆ่ามัน